เอาละได้เวลากันแล้วนะครับ ที่เราจะได้เจอกับต้องบอกว่าเป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ 25 Hours นั่นเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 95.5 Virgin HitZ ของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวกันก่อนเลยว่ามีใครกันบ้างนะครับ จากด้านหลังก่อนดีกว่า
อ๋อผมจ๊อบครับ
จอบนะฮะ
มือกลองครับ
กลองนะครับ
ผมปู่ครับกีตาร์ครับ
กีตาร์ครับผม
ผมบางฮะ เล่นเบสครับ
นี่นะฮะอ่ะวนมาทางด้านนี้บ้างครับ
ครับโฟครับเล่นกีตาร์ครับ
โฟนะครับ แล้วก็
ผมแหลมครับร้องนำครับ
อ๋อ นี่คือนักร้องนำใช่ไหมฮะ ฟังเสียงมาตั้งนานเพิ่งจะเห็นหน้าค่าตาก็วันนี้เลยนะฮะ ครับ เสียงหล่อเหมือนหน้าเลยนะฮะอ่ะอย่างแรกก็ต้องถามก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าแค่เห็นชื่อวงแล้วเนี่ยพี่ boy พี่ nana ก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงต้องเป็น25 ชั่วโมงทำไมมันไม่ 24 ชั่วโมงตามปกติอะไรทำนองนี้อ่ะใครพอจะตอบได้บ้างแหลมดีกว่าครับ
ครับก็ ทำไมต้อง25ชั่วโมงนะครับ
อือหือ
ก็ยังเป็นคำถามที่ผมต้องหาคำตอบต่อไปฮะว่าทำไม
อืม
คือจริงๆตอนที่ตั้งชื่อกันเนี่ย ก็คิดนิยามหลากหลายครับว่าแล้วจริงๆ25 hours 25 ชั่วโมงเนี่ยมันคืออะไรก็คิดไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่เราก็สรุปกันได้ที่ว่าไม่ต้องไปหาความหมาย
อืม
เฉพาะเพื่อหรือสร้างกรอบอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าเราคิดไอ้สิ่งที่มันถูกในการตอบคำถาม ไปสักอันหนึ่งเนี่ยฮะ
ครับ
มันจะเป็นกรอบอะ
อ๋อ
และคนถ้าเขาคิดต่างจากเรามันก็ผิดอะมัน
ครับผม
ก็คือเหมือนกับว่ามันก็ independent ไปเลย คือแบบว่าอะไรก็ได้เป็นอิสระไป20 25 ชั่วโมง25 hour ใครจะคิดอะไรก็ตามใจ ก็เป็นในนามแบบของเขาไป เหมือนไม่จำกัดว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะ ไม่จำกัดความหมายด้วยไม่ต้องอยู่ในกรอบด้วยนะคะอ่ะโอเค นั่นก็คือชื่อวงที่เป็นที่มาที่ไปนะคะ แล้วถามนิดนึงว่าสมาชิกในวงมารวมตัวกันได้ยังไงเป็น 25 hour ได้ไงคะ
โอ้ใช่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 
ก็ รวมตัวกันได้ยังไงนะครับก็ คือผมเนี่ยทำเพลงอยู่ที่หนึ่งที่ค่ายหนึ่งมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็อยากทำวงขึ้นมาผมก็ปรึกษา นาโปรดิวเซอร์ก็คือพี่เป๋ากมลศักดิ์สุนทานนท์แล้วก็ณตุลพลเทพสุวรรณปุลนะฮะ
ค่ะ
ว่า ผมอยากทำวงแล้วพี่อะไรเงี้ย เขาก็แนะนำให้รู้จักกับโฟเพราะโฟเขามีวงอยู่ทำกับพี่บังเนี่ยฮะ
อืม
อ๋อพี่บังอยู่ข้างหลังนี่พี่บัง
พี่บัง ใช่ครับก็เลย นัดกันมาพูดคุยกันแล้วก็ ว่ามันก็คลิกนะฮะ
อืม
ก็เลย เลยทำกันมาเรื่อยๆแล้วก็มีปูเข้ามามีจ๊อบเข้ามา
ค่ะ ก็เริ่มทีนี้เป็นครบ5คนแล้วใช่ไหมคะแล้วแนวเพลงนะคะถ้าจะพูดถึง
ร่วม ใช่ครับ
25 hour เนี่ยแนวเพลงเป็นแนวเพลงอะไรอ่ะคนนี้ตอบบ้าง
ก็จริงๆพวกเราก็คิดกันว่าจะเป็นชื่ออะไรเรียกว่าอะไรใช่ไหมฮะสุดท้ายก็มาได้ที่คำว่า alternative ผสมกับ vintage sound
ว้า
ใช่
ว Alternative ผสม
ซึ่งมัน
Vintage Sound นะครับ
<laughs> คืออะไร
มันขยายความมันคืออะไรครับ
ใช่ครับคือ alternative เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นทางเลือกใหม่ดนตรีที่เป็นอะไรใหม่ๆก็ได้
อือฮึ ครับ
จริงๆอะไรมันก็เป็น alternative ได้ครับแล้วก็ผสมกับ
อือฮึ
vintage sound คือดนตรีแบบยุค 60 70 80 The Beatles วงอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม อ่าฮะ
ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าของเก่ากับของใหม่เนี่ยที่มันดีๆเนี่ยเราเอามาผสมกันหาตรงกลางมันให้ได้อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับผมนะครับก็เลยรวมเป็น 25 hours นะครับที่หลายคนคงจะได้ยินซิงเกิลหลายๆซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเรียบร้อยนะครับครับ
พูดถึงซิงเกิลบ้างดีกว่านะคะตอนแรกเลยซิงเกิลแรกเลยคือ
วันดีๆครับ
วันดีๆถัดมาละคะ
เพลงสัญญาครับ
ตอนนี้มาถึงซิงเกิล
สัญญา
ที่สี่ฮะ
ที่4ละก็
ก็
ที่3คือ
เพลงถามจันนะครับ
และที่ 4 คือทำได้เพียง
แล้วก็อันนี้คือทำได้เพียงครับ
ทำได้เพียงต้องบอกว่าทำได้เพียงเนี่ยrequest ที่ส่งมาอุ้ยรู้สึกว่าใหม่ <laughs> ต้องบอกว่าทำได้เพียงเนี่ย request ที่ 95.5 Virgin Hits ตอนนี้เนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะและถือได้ว่าเป็นซิงเกิลที่ทำให้รู้จักกับ 25 hours เนี่ยมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นวงน้องใหม่แล้วก็มีคนตอบรับได้ดีขนาดนี้ครับผม
ครับก็
แหลมดีกว่า
ต้อง บอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ ทุกคนหันมาฟังเพลงของเราแล้วก็เปิดรับเพลงแบบเราในวันแรกที่เราทำเนี่ยมันเกิดมาจากดนตรีนอกกระแสที่เราทำครับกลุ่มคนที่ฟังก็ฟังดนตรีนอกกระแสกันมาก่อน
อินดี้ ครับ
แต่วันนี้มันเลยเถิดไปกับกลุ่มคนที่ฟังเพลงกว้างๆแล้วเขาก็หันมาฟังเพลงแบบเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆที่มันกว้าง ไปโดย เป็นแบบของเราแบบนี้ฮะไม่ได้เปลี่ยนตัวเองหรือไม่ได้ไปตอบโจทย์วงกว้างเลยซะทีเดียวอะไรเงี้ย
แสดงว่าคนฟังเนี่ยเปิดรับตัวเรามากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องว่าวิ่งตามกระแสหรือว่าต้องวิ่งไปหาคนฟังมากมายขนาด
ก็ดีใจมาก
คนก็เข้ามาในแนวเพลงใหม่ๆมากยิ่งขึ้นด้วย
นั้น ครับผมนะฮะทีนี้อยากรู้จังเลยนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยวงดนตรีเนี่ยออกมาเยอะมากตลาดเพลงไทยตอนนี้ออกมาล้นหลามล้นแผงมากๆเลยอย่าง 25 hours เนี่ยนะครับมีจุดเด่นตรงไหนที่คิดว่าเป็นตัวของเราถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคิดถึง 25 hours เนี่ยนะฮะจะต้องคิดถึงสิ่งนี้เลย ถามยากไปปะเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก ถ้าเกิดชัดสุดนะฮะผมว่าน่าจะเป็นเสียงของแหลม ใช่ก็เสียงของแหลมนี่คือหลังๆปัจจุบันในยุคปัจจุบันหาคนที่เป็นเสียงที่สูงเล่นสูงเนี่ย
อ่าฮะ
บางทีมันจะน้อยลงไปไม่เหมือนกับยุคที่เป็นหินเหล็กไฟหรืออะไรอย่างนั้น
range ครับผม
ตอนนี้ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง sound ครับ sound รวมเป็นกีตาร์โปร่งนำ
อ๋
อันนี้เป็น
ใช่
อ
ความเด่นนะ
ครับผม
ที่ทำให้เห็นได้ชัดมาก
ใช่ ใช่ฮะ
อ่าฮะ อ่ะ
มีอะไรไหมแหลม
ถามถึง MV บ้าง
MV กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าซิงเกิลนี้ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลที่4แล้วนะครับ MV เนี่ยตอนนี้ปล่อยออกมากี่ซิงเกิลได้ข่าวว่า
เพราะได้ดูแล้ว
nana เห็นแล้วรู้สึกโอเคกับมันมากๆเลย
ใช่ นะคะเป็นไงบ้างคะ
อ่ะแหลมครับแหลม
เจ็บครับ
โดนตบ
โดนตบครับก็เป็น MV ตัวที่3ครับต่อจากเพลงถามจันนะฮะคือ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยใช้เทคนิคพิเศษ
ครับ
ก็คือใช้กล้องที่มีความเร็วสูงนะครับมากจับภาพได้ละเอียดมากนะฮะทุกคนก็จะเห็นเป็นภาพ slow motion อะไรเงี้ยฮะ แต่หลายๆคนจะจำภาพที่ผมโดนตบหน้าแล้วก็หน้าก็จะแบบ
แล้วภาพมันสวยมากนะใน MV
ใช่มัน
แล้วแหลมก็ขึ้นกล้องมากด้วยนะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
อ้าวยังไง
อ่าฮะ
นั่นนะฮะก็ยังไงก็ลองดูนะฮะเป็น ซิงเกิลล่าสุด MV ตัวล่าสุดของเรา
ครับผมนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆเพลงนะครับก็ทำความรู้จักกันไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่ boy อยากได้เป็นเจ้าของอ่ะสามารถที่จะ
ดาวน์โหลด
เริ่มดาวน์โหลดได้ที่ไหนอะไรยังไงในส่วนของ 25 hours ครับ
ครับก็มีที่ดาวน์โหลดถูกกฎหมายนะฮะที่
ต้องถูกกฎหมายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ดาวน์โหลดถูกกฎหมาย
กฎหมายฮะ
ถูกกฎหมายครับ
และถ้าผิดกฎหมายนี่ที่ไหนฮะอยากรู้จังพอดีชอบของ
ไม่ได้
ผมว่าน้องๆรู้ดีว่าที่ไหน
ฟรี
<laughs> ว่าพี่ก็รู้นะ
อ่า
ก็จะเป็นที่ www.youtubeplay.com ฮะแล้วก็ slash 25 hours
อ๋อครับผม
มันก็จะเจอฮะหรือไม่ก็ง่ายๆก็พี่ก็ search Google ครับ ก็จะเจออะไรทุกอย่างใช่ฮะ
ก็จะเจอเหมือนกัน ครับผม
ก็จะเจอทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายฮะ
ใช่ฮะ
นะฮะ
เอาแบบถูกเอาแบบถูก
ลองกันไป
ครับผมเพราะว่ากว่าจะออกอัลบั้มนี้ได้นี่ใช้เวลาในการเพาะบ่มในการแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยประมาณกี่ปีเห็นจะได้ครับ
เราต้องเอามาถูกนะฮะ
โอ้โหก็1 ปีเต็มๆฮะ
1 ปีเต็ม
1 ปีเต็ม
ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันถ้าเกิดว่าคิดจะเขาเรียกว่าดาวน์โหลดผิดกฎหมายหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะน้องๆเขาตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆเลยนะฮะก็สนับสนุนกันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วเว็บไซต์ล่ะครับอย่างแบบว่าอยากเป็น
ติดตามผลงาน
25 FC อะไรอย่างนี้นะสามารถที่จะเข้าไปดูตารางงานหรืออะไรยังไงที่ไหน
FC FC
25 FC นะฮะสำหรับใครที่ต้องการเป็น 25 FC นะฮะก็ เข้าไปได้ที่ High Five ของวงนะครับ ก็พิมพ์ไปที่ เป็น URL นะฮะก็คือ 25 srsband.hi5.com นะครับ
โอเค
จำแม่นเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็ ที่บอกฮะหลาย ๆ อย่างมันจะอยู่ใน Google ฮะ Search แล้วก็ถ้าอยากไป MySpace ก็พิมพ์ว่า MySpace
ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ก็ Facebook
ก็ได้เหมือนกัน
Twitter ก็เข้าไปแล้วก็เราBelieve Record มีเว็บไซต์ของ Believe Record นะก็
มีเหมือนกัน
www.beliefrecord.net
โอเค
อืม
ครับก็จะมีข่าวสารต่างๆของทุกวงในค่าย
ใช่แล้วนะ สะดวกสุดก็ search เข้าไปใน Google ก็แล้วกันนะฮะ 25 hour เจอทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับจะเป็นดาวน์โหลดหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับใครอยากเป็น
ง่ายเลย
FC อยากเป็นแฟนคลับของ 25 hour รับรองว่าไม่ควรพลาดเหมือนกันคุยกันสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อ่ะ
ทีนี้เนี่ยเวลาแสดงคอนเสิร์ตเนี่ย
แสดงสดเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่แสดงคอนเสิร์ตได้แหลมมากเลยทีเดียวนะฮะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
มือกลองไหมมือกลองเขาเป็นคน
โอ้เป็นคนไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ
ช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง
ครับ
อันนี้คือเมายากันยุงอยู่หรือยังไงครับ
แสดงสดเป็นไงแสดงสด
อ่าฮะ
ก็มันดีครับ
คิดว่าเสน่ห์ของการแสดงสดของ 25 hours เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตรงไหนครับผม
ก็ คิดว่า
นี
อยู่ที่ผมครับ
่
เอาพี่ฟูเดียว
อ้าว
ในการ
ก็
ด้วย
คือบางทีคนที่ยังไม่เห็นเราแสดงสดใช่ไหม
ครับผม
อาจจะเห็นแล้วแบบมาพูดกันว่าชอบมากกว่าตอนที่ดู MV หรือว่าฟังเพลงอย่างเดียวฮะ ก็อยากให้ไปดูกันมากกว่า หรือว่าดูที่ YouTube อะไรก็ได้ก็มีน่าจะมี
ครับผมนะฮะเอาเป็นว่าอยากรู้ว่าจะได้ดูการแสดงสดอะไรยังไงตารางงานก็เหมือนที่พูดไปนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์กันแล้วกันนะฮะรู้สึกยินดีมากๆเลยเพราะว่าชอบมากๆนะครับในส่วนของซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะเพราะว่าฟังแล้วรู้สึกหลอนๆรู้สึกว่าเคลิ้มๆฟังแล้วอยากนอนหลับอะไรทำนองนี้โอ้ชอบมากเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับแล้วเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังชาว
ใช่ เสียงเขาไงเสียง
95.5 Virgin Hits ก็ชอบเหมือนพี่ boy แล้วก็พี่ nana ด้วยนะครับก็เลยอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึงด้วยครับ
ได้ครับ
อ่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ น้องๆแฟนเพลงของพวกเราตั้งแต่ที่เราทำ EP ขายฮะตอนนี้มาอยู่ Believe Record แล้วหลายๆคนก็ยังตาม ไปดูเราตามไปเชียร์เราอยู่นะครับ ก็อยาก ให้ ตามกันต่อไปสำหรับคนที่เพิ่งคลิกเข้ามาดูผ่านเข้ามาฟังนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็อยากให้ช่วยบอกต่อด้วย
อืม
แล้วก็สนับสนุน ศิลปินที่ทำผลงานออกมาเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงเราหรือวงอื่นๆนะฮะเพราะว่า วงดนตรีทุกวันนี้ผมว่าจะอยู่ได้ก็เพราะพวกคุณนะฮะ ทำออกมาด้วยความรักด้วยใจ แต่ถ้าไม่มีพวกคุณสนับสนุนก็ลำบากเหมือนกันนะถ้าอยากให้
นี่
ทำต่อไปก็สนับสนุนโหวตเพลงเข้ามาที่ Virgin นะครับ Radio อะไรนี้ครับก็
โอเค
เพิ่งจะมาพูดมีสาระเอาตอนสุดท้ายนี่เองนะฮะ
<laughs> อ่ะปรบมือให้กับ 25 hour ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อข้างในนะฮะ
ได้ค่ะ โอเค